โอเคผมก็สวัสดีเข้าสู่ช่องสลิปโตนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์กราฟตัวของ XRP ตัวของอ่า Bitcoin นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นตัวของคับคอยแล้วก็ Ethereum แล้วก็ Dogecoin นิดหน่อยนะเป็นเป็นแบบคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับแต่ว่าจะเป็นในเชิงลักษณะที่เรียกว่าในภาพย่อยแล้วก็ในเชิงแนวโน้มมากกว่านะครับแล้วก็คิดว่าหลายท่านน่าจะได้ข้อมูลที่ดีมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นแล้วผมก็คือท่านใดครับ อยากที่จะให้ผมวิเคราะห์เหรียญที่ท่านต้องการหรือว่าวิเคราะห์กราฟที่ท่านต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องวัยรุ่นคริปโตได้นะครับอ่ะมีตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึงอ่าสามร้อย บาทเลยนะครับส่วน หมื่น เนี่ยจะเป็นในกรณีที่บอกว่าอ่าเป็นความแต่งส่วนตัวนะครับเผื่อท่านใดที่อยากได้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่หลักๆ ก็คือถ้าใครอยากให้วิเคราะห์เช่นแบบเฮ้ยอ่าอย่างเช่นเฮ้ยขอกราฟโซลาร่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางผมก็จะลงในให้ในคลิปประจำวันครับแบบนี้เนาะอ่าก็คือท่านใดที่ต้องการก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับอ่ะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้ช่องแชทของ YouTube คลิปไหนก็ได้เพราะว่าส่วนตัวคือผมอ่านหมดอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเชิงลักษณะตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับตัวกราฟของตัว XRP เนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับก็คือตั้งแต่ช่วงราคา ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับอ่ะที่มีการปรับตัวขึ้นมาเนาะคือตรงเนี้ยคือมันมีการถกเถียงอะไรหลายอย่างนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันสรุปมันเป็นอะไรนะครับมันเป็นอ่าที่ impulse ไหมหรือไม่ใช่ impulse ไหมแต่ว่าจริงๆคือถ้าให้ผมนับจริงๆอ่ะคือถ้าหากว่าเรานับในสายที่เป็นเล่มสีฟ้ามันมองเป็น impulse ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าใช้ในเชิงลักษณะที่ผมมองเนี่ยคือมันไม่ดูเป็น impulse นะแต่ว่าผมนับ impulse ใช่ไหมหลายคนก็คงว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมใช่ไหมทำไมใช่ไหมก็เพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆเลยคือ ผมดูในเชิงลักษณะในตัวของบริบทคือถ้าเราเอาตัวของคลื่น เอ โอ นะบวกกันอะไรหลายอย่างมาดูเนี่ยคือตรงเนี้ยโอกาสในการปรับจบของมันนะที่เป็น impulse ขึ้นมาเนี่ยมันโอกาสปรับจบแถวช่วง สามจุดสี่ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตั้งแต่ตรงเนี้ยที่มีการ sideway ทั้งก้อนตรงเนี้ยนะครับทั้งก้อนตรงเนี้ยอ่ะจนถึงประมาณช่วงวันที่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขีดราคาก็คือวันที่ประมาณหกกรกฎาคมนะครับอ่ะตอนช่วงราคา สองจุดสอง เนี่ยคือตรงเนี้ยมันคือชุดเดียวกันเลยเห็นใช่ไหมอ่ะก็คือถ้าหากว่าให้ผมตีอย่างได้ชัดเนี่ยคือก้อนเนี้ยทั้งหมดเนี่ย อ่ะสีเนี้ยอ่าไอตรง เอ โอ เนี่ยปรับเป็นกรอบสีเหลืองตรงเนี้ยก็คือมันคือคลื่นชุด Impulse นะครับส่วนคลื่นตรงเนี้ย อ่ะที่เป็นคลื่นก้อนด้านล่างตรงเนี้ยเดี๋ยวปรับเป็นกรอบสีเขียวแล้วกันนะครับอ่ะตรงเนี้ยมันคือคลื่นของก้อนชุด sideway ครับเห็นใช่ไหมมันมีการแบ่งแยกอย่างเห็นได้ชัดพอเข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นคือตรงเนี้ยการที่อยู่มันมีการปรับขึ้นมาใหม่เนี่ยตรงเนี้ยผมปรับเป็นสีเหลืองต่อเนี่ยคือตรงเนี้ยมันคือก้อนชุดใหม่แล้วนะครับดังนั้นดังนั้นคือราคาถ้าแยกแยะแบบที่เข้าใจง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากเนี่ยคือตรงเนี้ยคือราถ้าเราใช้ เอ โอ นะ เอ โอ บอกว่าราคาของตัว xrp เขาเนี่ยจบคลื่นชุด sideway ที่เป็นชุดใหญ่แล้วนะครับอ่ะแล้วพอเราเอาตัวของเวลามาวัดนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดจบตรงเนี้ย คือจะเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ประมาณ สอง เท่ากว่าของตัวที่ใช้ในคลื่น Impulse นะครับคลื่นชุดพัก ซึ่งชุดพักมันจะใช้เวลาที่นานกว่าอยู่แล้วเป็นปกตินะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยมันใช้ สอง เท่าของของชุด Impulse ที่ขึ้นมาเนี่ยอ่ามันถือว่ามันก็ปกติไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เวลาก็ไม่ได้เกินอะไรก็คือสามารถเป็นได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยการปรับ sideway ของมันอ่ะคือดูยังไงก็รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือการปรับที่เป็นลักษณะที่ไม่ใช่รูปแบบปกติเห็นไหมอ่ะ คือถ้าให้ผมนับเอาตรงเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือ อืมถ้าให้ผมนับนะส่วนตัวเนี่ยคือเริ่มแรกอ่ะมันมันก็น่าจะเปิดด้วยเป็นลักษณะที่เป็น ตัวของ flag อยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยเป็น flag เป็น A นะเป็น A แบบเนี้ย A แล้วก็ B แล้วก็ C แบบเนี้ยอ่ะแล้วก็ชุดนี้ทำ X หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าในสไตล์ผมที่นับนะเอาตรงคืออ่ะผมกลับเป็นกราฟพื้นไทยเฉยอ่ะนี่นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมอ่ะเปลี่ยนภาษาเป็นตัว x นะครับนี่ตรงนี้เนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการปรับเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น triangle เห็นไหมเป็น A B C ตรงเนี้ยอ่ะแล้วก็ D แล้วก็ E แบบนี้หรือเปล่านะครับอ่า คือในกรณีที่ถ้าหากว่าราคามันจบเป็นตัวของ สองจุดสอง ดอลลาร์ใช่ไหมคือมันจะเปิดด้วยลักษณะที่เป็น flat x ตัวของ triangle นะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยไม่แปลกที่ถ้าหากว่าราคาเขาเนี่ยมีการจบปุ๊บแล้วก็มีการเบรกขึ้นเร็ว แล้วใช้เวลาที่เร็วมาก เพราะว่าชุดตรงเนี้ยเขาจบด้วย triangle ไงคือ triangle เนี่ยเวลามันจบเสร็จปุ๊บเนี่ยราคามันจะมีการวิ่งเบรกอย่างรวดเร็วอยู่แล้วเป็นปกตินะครับเบรกตัวของจุดเริ่มต้นเห็นไหมมีการวิ่งอย่างรวดเร็วอยู่แล้วเป็นปกตินะครับอย่างที่สองก็คือราคาเป็นการเบรกขึ้นทะลุชนะตัวของราคาที่ สามจุดสี่สี่ ดอลลาร์เห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือหมายความว่าตัวของกราฟเนี่ย มัน confirm ในลักษณะ Elliott Wave แล้วถ้ากูใช้เล่นสีฟ้าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกได้เลยว่าเอ้ยเนี่ยคือมัน confirm นะว่าเออมันคนละชุดกันแล้ว คือ Elliott Elliott Wave เล่นสีฟ้าเนี่ยมันจะบอกว่าเออเนี่ยคือถ้าว่าตัวของตัวของราคามันมีการแบบเบรกเกินแบบชุดนี้อ่ะขึ้นเกิน high หลุดเกิน low เนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นอีกเทรนด์แล้วเห็นใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันจะไม่ไม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือมันมันจะรู้หลังจากที่กราฟเกิดแล้ว แต่ว่ามันจะต่างจากการที่ผมใช้ที่เฮ้ยเนี่ยมันจะเห็นว่า เออเนี่ยราคามีโอกาสไปสูงมากทางนี้มากกว่าการที่กราฟมันจะมาเกิดทีหลังอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยถ้าเราใช้แบบลักษณะแบบตรรกะง่ายๆอ่ะคือตรงเนี้ยโอกาสในการที่มันเป็นคนละชุดเนี่ยมันสูงมากแล้วนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าให้สรุปเลยก็คือตัวของ XRP เนี่ยคือราคา ถ้าเกิดว่าเขาเป็นในรูปแบบที่เป็น Sideway จบที่เป็น flat แล้ว X ตัวของ triangle เนี่ยคือราคามันจะจบที่ สองจุดสอง ดอลลาร์นะครับราคามันจะไม่มีการลงมาต่ำกว่านี้แล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นใหม่ของตัว XRP ซึ่งตรงเนี้ยคือเขามีการขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือหนึ่งมันคือ A หรือมันคืออะไรหรือมันคืออาจจะเป็นแค่แบบ เอ็ม หนึ่ง หรือมันอาจจะเป็นแค่ลักษณะที่เป็นแค่แค่คลื่นเดียวชุดย่อยที่เป็นในลักษณะที่เป็น extension not identified ที่เป็นแบบแค่ motif ชุดแรกที่มันยังบอกรหัสไม่ได้นะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยเราต้องดูว่าเป็นลักษณะแบบไหนแต่ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามก็คือราคามันจะไม่ลงมาหลุด สองจุดสอง ดอลลาร์แล้วนะครับในกรณีที่เขาต้องการขึ้นต่อนะครับของตัว XRP นะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็คือถ้าหากว่าใครที่เล่นแบบสไตล์ง่ายถ้าให้พูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนี่ยคือตรงนี้อาจจะมองเป็น wave หนึ่งก็ได้ตรงเนี้ยทำ wave สองอยู่พักเลยเดี๋ยวขึ้นสาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับนี่เห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมันจะมีช่วง trend line ที่มันตีได้อะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยถ้าคิดง่ายๆเลยคือถ้าว่าท่านใดเนาะที่เป็นสาวก XRP เนี่ยเดี๋ยวผมตีฟิโบนัชชีมาก่อนนะครับนี่คือตรงเนี้ยเขามีการพักอยู่แถวช่วง สามจุดสอง เห็นใช่ไหมครับนี่มีการพัก สามจุดสอง แต่ถ้าว่าผมใช้สัดส่วนของตัวเวลาอะไรอะไรหลายอย่างเนี่ยคือตรงเนี้ยมันมองว่าพักมันยังไม่จบนะถ้าว่าเราเราเราวัดจริงๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยคือถ้าว่าจบจบยอดตรงเนี้ยมัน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 ยังไม่จบแต่ถ้าว่าเรามองว่าตัวของราคามันขึ้นไปแล้วมันจบแถวตรงเนี้ยอาจจะจบได้นะเดี๋ยวผมลองวัดแป๊บนึงนะ นี่อ่ะยังไม่ถึงยังเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยจริงๆคือมันสามารถมองเป็นลักษณะที่เป็น A B C ที่เป็น flat elong elongate C C เอ่อ C elongate ก็ได้แต่ถ้าเป็นแล้วลักษณะเคสที่เป็นแบบ flat C elongate แบบเนี้ยหรือ zigzag ที่เป็นแบบ elongate อ่ะอ่ะก็คือตัวของตรงเนี้ยราคามันต้องเป็นการวิ่งเบรกไปอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นก็ต้องดูว่าราคาไปไหมถ้าราคาไม่ไปหมายความว่าตรงเนี้ยก็คือในภาพย่อยเนี่ย อ่ะก็คือราคามันจบจากช่วงยอดนี้นะครับแล้วตัวเนี้ยเป็นชุดทิ้งชุด A มีการทิ้งแรงนะครับอะไรก็ตัวเนี้ยอาจจะมีการปรับ B อะไรก็เดี๋ยว C sideway อะไรเงี้ยอ่ะเราก็รอลุ้นให้ลักษณะมันเกิดเคสนี้นะครับคืออย่างที่บอกคือเราบอกไม่ได้ชัดเจนหรอกว่าลักษณะเป็นแบบไหนแต่เรารู้ว่าพฤติกรรมกราฟเนี่ยโอกาสเกิดแบบไหนแล้วก็เราก็เล่นในลักษณะแบบนั้นนะครับอ่ะก็คือ อันเนี้ยรู้แค่ว่าหน้าขึ้นเนี่ยมันได้เปรียบนะครับหน้าขึ้นได้เปรียบหน้าลงก็ได้เปรียบถ้าหน้าลงอ่ะคิดง่ายๆเลยคือราคามันจะไม่เกินตรงนี้แล้วเนี่ยราคาจะไม่เกินแถว สามจุดหก ดอลลาร์แล้วนะครับเห็นไหมอ่ะแล้วก็คุณก็ short ลงมาเลยก็ได้ถ้าว่ากราฟมันเสียทรงก็คือแปลว่าตรงนี้มันจะทุบแรงนะครับแต่ถ้าว่ากราฟมันไม่เสียทรงน่ะก็คือราคาก็ขึ้นต่อนะครับดังนั้นคือตรงนี้ XRP น่ะ ในเชิงของสายขาขึ้นเนี่ยยังได้เปรียบอยู่นะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ย ถ้าคิดแบบง่ายๆ ตรงนี้เป็น wave หนึ่งอ่ะตรงนี้ทำ wave สองอยู่เนี่ยถ้าถ้าเอาฟิโบนัชชีมาตีเนี่ยอย่างน้อยสักประมาณตรงนี้ก็นะเนี่ยมันจะได้ชัตเตอร์ประมาณเนี่ยต่อไปเนี่ยคลื่นชุดที่สามมันขึ้นไปต่ำๆห้าดอลลาร์อยู่แล้วนะครับมันขึ้นเกินอยู่แล้ว แต่โดยปกติคือถ้า wave สามจริงมันไม่วิ่ง ร้อยหกจุดแปด หรอกมันวิ่งยาวประมาณเนี่ยสองร้อยไม่ก็สามร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือมันมันขึ้นแรงอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนาะดังนั้นก็ตรงเนี้ยตัว XRP เนี่ยถ้าให้ผมสรุปเลยก็คือถ้าคุณมองว่าตัวราคามันจะมีการวิ่งขึ้นแรงเนี่ยนะครับมีการวิ่งขึ้นแรงครับ ช็อตนี้แหละคือช็อตลุ้นเลยนะครับช็อตลุ้นเลยก็คือราคาจะไม่หลุดแถวตรงนี้แล้วก็คือ สองจุดสอง ดอลลาร์ในมุมมองผมนะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยลุ้นเลยแล้วกันว่าเออเนี่ยราคาเขาจบเป็นลักษณะที่เป็น ขึ้นอ่ะตรงเนี้ยไม่ A ก็ wave หนึ่งอ่ะตรงเนี้ยไม่ B ก็สองอ่ะสักอย่างนะครับตรงเนี้ยขึ้นเนี่ยไม่ C ก็สามแล้วถ้า C มันจบแค่เนี้ยมันไม่ใช่ยังไงดีกรีมันมันไม่ใช่มันมันเป็นแค่ดีกรีแค่ส่วนหนึ่งในตัวของ ของข้างในน่ะของของข้างในนี่อีกทีอ่ะเออ มันเป็นแค่ดีกรีย่อยนะครับที่ผมมองนะคือยังไงก็เป็นแค่ดีกรีย่อยดังนั้นก็ตรงเนี้ยการขึ้นต่อมันเป็นไปได้สูงอยู่แล้วนะครับเนาะดังนั้นก็ ประมาณนี้สองสองไม่หลุดนะครับขึ้นไกลขึ้นแรงแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ XRP นะครับอ่ะต่อมาเป็นตัวของ Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าตรงเนี้ยตัว Bitcoin เนี่ยมันมีการขึ้นมาเกิน all time high ตั้งแต่รอบที่แล้วครับนี่ก็คือที่ขึ้นมาเกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะมีการปรับตัวขึ้นไปเนาะเพราะว่าอย่างแรกถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคืออ่ะถ้าคุณใช้เส้น trend line เนี่ยอ่ะมันก็มีการเบรกใช่ไหมมีเบรกปุ๊บก็มีการขึ้นไปนะครับแล้วก็มันก็มี trend line ที่เกาะไปตรงเนี้ยก็คือมีการแบบออกไปแล้วก็ sideway แล้วก็มีการขึ้นต่ออะไรเงี้ยซึ่ง ตรงเนี้ยตัวของ Bitcoin น่ะ เรียกได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ bullish อยู่ยังอยู่ในตลาดขาขึ้นอยู่นะครับดังนั้นตรงเนี้ยในภาพใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า Bitcoin ตรงเนี้ยเขาโอกาสเกิดแบบไหนได้บ้างนะครับคือตอนเนี้ยผมมองว่า altcoin season เนี่ยโอกาสมาค่อนข้างจะสูงแต่จะมาแค่บางตัวนะอย่างเช่นแบบว่าที่แอดมองว่าเออเนี่ยเช่นพวกแบบ เอ่อ XRP อะไรเงี้ย Dogecoin อะไรเงี้ยอะไรอะไรที่แบบว่ามันเป็นแค่เฉพาะกลุ่มอ่ะมันจะไม่เหมือนแบบตอนสมัยตอนปีสองพันยี่สิบสองที่แบบมันมากันทุกเหรียญนะที่แบบขึ้นสิบเท่ายี่สิบเท่าอะไรเงี้ยที่แบบมาทุกเหรียญคือมันจะมาแค่เฉพาะบางเหรียญแล้วมันจะเกิดได้เวลามันมันจะมันมันจะไวกว่าหรือแบบ ถ้ามันเกิดอ่ะมันจะบูมแค่เฉพาะบางเหรียญแล้วมันจะบูมหนักมากนะครับในรอบนี้อย่างเช่นผมมามองว่าเออเนี่ยถ้ามันไปเนี่ยน่าจะเป็น XRP นะครับที่มันจะมีคอมมูมีอะไรต่างๆมาดับดุนนะครับแต่มันจะไปแค่แป๊บเดียวมันขึ้นเยอะแหละแต่แบบมันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันนะครับดังนั้นก็เอ่อถ้าใครที่เล่น XRP อยู่นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวรอช็อตรวยตรงเนี้ยนะครับก็ คิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตอะไรให้หลายคนได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวตัวของ Bitcoin เนี่ยคือในภาพใหญ่ตรงเนี้ยส่วนตัวคือผมมองว่าภาพใหญ่เนี่ยคือถ้าอยู่เราเรานับแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะถ้าเรานับว่าตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสวิงแล้วเห็นใช่ไหมคือแล้วก็มันมีหก เจ็ดเนี่ยไอ้หก เจ็ดตรงเนี้ยบางทีตรงเนี้ยมันเป็นสวิงของดีกีถัดไปที่มันจะปรับตัวลงแล้วขึ้นต่ออะไรแบบนี้ไง เห็นไหมอ่ามันอาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้ดังนั้นตรงเนี้ยตัวของอ่า bitcoin เนี่ยคือภาพใหญ่เนี่ย ถ้าเรามองในมุมกลับกันที่ไม่ใช่มองว่าเออเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะที่เป็น ไอ้ W X Y อ่ะ X Z ใช่ไหมที่กำลังทำคลื่น Z อะไรแบบนี้อยู่อะถ้าไม่ใช่คลื่น Z ที่มันเป็น sideway อะไรเงี้ยหมายความว่าตรงเนี้ยภาพใหญ่เนี่ยเขาอะจบตัวของชุดของตัว Bitcoin เขาจบตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ละ แต่ตรงเนี้ยคือชุด sideway นะครับเห็นไหมคือชุด sideway ที่ sideway แบบตัวลงแต่คนก็งงว่าเฮ้ยเนี่ย sideway แล้วทำไมราคามันขึ้นใช่ไหม จริงๆคือตรงเนี้ยมันสามารถเป็นลักษณะแบบนี้ได้ที่เป็น A นะครับตรงเนี้ยขึ้น B เป็นแฟลตเนาะแล้วก็เตรียมทำ C แบบทิ้งยาวแบบนี้นะครับอ่ะ C ทิ้งยาวแบบนี้ก็คือ A ใช้เวลาที่เรียกได้ว่าประมาณแบบ อ่าประมาณเรียกว่าแปดสิบกว่าวันนะ B เนี่ยมันจะใช้นานกว่า นานนานกว่าแปดสิบวันเนาะเสร็จแล้วก็ C เนี่ยจะใช้เวลา ประมาณเรียกได้ว่า A บวก B รวมกันนะครับนี่นี่แล้วมันจะใช้เวลาที่นานมากนะครับ นี่เห็นไหม A นานแล้ว B นานยิ่งกว่า C นานของยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าอะไรเงี้ยเห็นไหมแล้วก็ขึ้นเลยอะไรเงี้ยอ่าซึ่งลักษณะตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่ในเชิงที่เป็นแบบในตัวของ C ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่า คือ อิเลียตเวฟ ผมไม่รู้ว่าเขาเขาไม่เรียกว่าอะไรแต่ว่าผมจะเรียกว่า C ที่มันขยายแล้วกันก็คือมันจะใช้เวลาที่นานแล้วก็มันจะเห็นได้ชัดอ่ะเออมันจะเห็นได้ชัดแล้วก็เวลามันปรับตัวเสร็จอ่ะคือตรงเนี้ยมันใช้เวลาที่นานมันยืดเยื้อแน่นอนแล้วก็เวลาปรับตัวเสร็จมันจะพุ่งขึ้นแรงครับแต่ว่าตรงเนี้ย ชุดต่อไปเนี่ยคือ ถ้าหากว่าตัวของ Bitcoin ตรงเนี้ยเขามีการปรับตัวลง C Sideway ลักษณะที่ลงมาแบบเนี้ย คือเป้าที่ผมมองอ่ะคือรอบเนี้ย ที่มองว่าที่มันจะลงอ่ะก็ประมาณโซนถ้าเราตีสักประมาณ ห้าสิบ หกสิบจุดแปด อ่ะคือมันก็ประมาณโซนเรียกได้ว่า สี่หมื่น ถึง สามหมื่น อ่ะ ซึ่งถ้าคุณมอง สี่หมื่น สามหมื่น อ่ะตรงเนี้ยมันคือราคาสำคัญนะครับตรงเนี้ยอ่ะตรงแถวราคาที่ สี่หมื่น อ่ะมันคือราคาสำคัญ สำคัญตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะอย่างเช่นถ้าคุณไปเปิด อี ที เอฟ ของตัว Bitcoin นะเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยคุณเห็นตรงกราฟไปไหมเนี่ย คือไอ้ตรงราคาตรงเนี้ยก็คือตรงช่วงแถววันที่ยี่สิบสองมกราคมปีสองสี่เนี่ย มันคือช่วงเวลาที่เรียกว่ามันคือต้นทุนไง มันคือต้นทุนจุดแรกก็คือ สามหมื่นแปดพัน ไง ดังนั้นคือถ้าว่าราคามันจะมีการลงไปกินแบบลิควิดหรือกินสภาพคล่องอะไรเงี้ยเออถ้าอยู่มันในเกมมันมันมีการแบบปรับตัวทิ้งลงมาอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย อ่าในในสไตล์ของ อี ที เอฟ นะคือมันก็อยู่ประมาณโซน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น ไงเห็นปะเนี่ย สี่หมื่น เห็นปะซึ่งตรงเนี้ยคือถ้าว่าลักษณะตัวกราฟมันเป็นลักษณะ A B แล้ว C แบบนี้ลงมาเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันมันเป็นไปได้อยู่นะดังนั้นคือตรงเนี้ย ตัวของลักษณะ ถ้าผมพูดในเชิงอารมณ์เนี่ยตัวกราฟที่ขึ้นไปของตัว Bitcoin ชุดเนี้ย มันไม่ค่อยหนักเท่ามันไม่ค่อยหนักแน่นไงมันอาจจะมีแค่อะไรบ้างแต่ไม่ค่อยไฮไปผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยหรือถ้ามันเป็นแค่ขึ้น sideway ล่ะ B มันล่อให้ซื้อไงเห็นปะแล้วก็ C มันลงอะไรเงี้ยเฮ้ยมัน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 ได้อยู่นะผมว่ามันมันได้อยู่นะตรงเนี้ยมันมันเป็นในเกณฑ์ที่เรียกว่าว่ามันเวลาอะไรต่างได้เลยเนี่ย A มันใช้เวลาแปดสิบวัน B น่ะมันเกินแล้วเห็นปะประมาณร้อยสิบวันละมันจะมาสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยแล้ว C มันจะใช้เวลาประมาณเกือบปีหรือไม่ก็ปีหนึ่งเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ยเห็นปะ ซึ่งถ้าว่าถ้าว่าเราใช้ภาพใหญ่อีกนะอ่ะอันนี้เราใช้ภาพใหญ่อีกก็คือตรงเนี้ย ตัวของขาขึ้นของมันเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอก คือทุกอย่างเนี่ยเวลาวัดเนี่ย เวลาวัดแล้วตีขึ้นไปเนี่ยมันจะวันหกเอ็ดเห็นปะ ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยอ่ะชุดที่สองโยนไปชุดสามปะก็หกเอ็ดเห็นปะ ชุดสามโยนไปชุดสี่เห็นปะก็หกเอ็ดเห็นปะชุดสี่โยนไปชุดห้าเนี่ยเห็นปะ ก็ขึ้นไปหกเอ็ดเห็นปะ เนี่ยคือมันอะไรหลายอย่างมันมัน support กันอะผมก็เลยมองว่าแบบแล้วบวกกับในในภาพย่อยตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นขาลงเนี่ย คืออ่ะถ้าผมไปเทียบกับชุดเก่านะคือ อ่ะเอาต้องต้องต้องเอาชุดอันนี้มาดิอันนี้เห็นปะมันจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดเห็นปะชุดแรกไปวัดชุดแรกไปวัดเนี่ยนะก็ประมาณหกเจ็ดแปดเห็นปะแล้วตรงเนี้ยคือถ้าหากว่าอยู่เราชุดเก่าไปวัด อ่ะขึ้นไปเนี่ย หกเอ็ดถึงเจ็ดแปดมันก็อยู่ประมาณโซนเนี่ยสี่หมื่นสามหมื่นปะซึ่งมันก็อยู่ในจุดที่เป็นต้นทุนของตัว อี ที เอฟ ไงเห็นปะถ้าใครที่ไปซื้อ อี ที เอฟ เห็นปะเนี่ย มันก็อยู่ในเกณฑ์ต้นทุนไงผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเนี่ย ทุกอย่างมันมันสอดคล้องกันนะมันมันดูโอเคในเชิงทั้งตัวของภาพใหญ่ที่เป็นใน cycle ของตัวภาพใหญ่ของตัว Bitcoin บวกกับต้นทุนของ อี ที เอฟ ที่มันมันมันมีการให้ซื้อขายเห็นปะเนี่ยแล้วก็บวกกับถ้าอยู่ Elliott Wave ตรงเนี้ยเคสเนี้ย มันเป็นตามที่ผมคิดไว้คือมันไม่ใช่อารมณ์ของของของตลาดขึ้นสามหรือขึ้นห้าหรืออะไรอ่ะมันเป็นเหมือน B อ่ะเออแล้วมันล่อให้ซื้อแล้วลง C อ่ะเห็นปะ อ่ะแล้วคนก็จะถอดใจตรง C พอถอดใจปุ๊บลงมาเก็บตรงนี้ต้นทุนพอดีอ่ะคนที่แบบ กองทุนอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันมันคือราคาต้นทุนไหวเขาก็ซื้อมันก็ขึ้นต่อเร็วไง มันมันดูสมเหตุสมผลอะไรหลายอย่างแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ลงหนักจนถึงน่าเกลียดจนคนทิ้งอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเออเนี่ยคือแถวนี้แหละมันอาจจะมีการ sideway แล้วก็มีการปรับตัวลงของตัว Bitcoin แต่ปรับตัวลงเนี่ยมันเป็นแค่ลงในระยะสั้นเฉยๆไม่ถึงปีผมว่าประมาณประมาณ อาจจะลงถึงประมาณสิ้นปีหรือประมาณแบบต้นปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับนี่คือมันจะไม่ไม่ลงหนักมากมันจะค่อยลงอ่ะเหมือนที่มันขึ้นอ่ะมันจะค่อยๆขึ้นเห็นปะเนี่ยขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่ออะไรแบบเนี้ยในเชิงลักษณะนั้นนะคือส่วนตัวผมว่า Bitcoin ตรงเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะสุดแล้วในเกมนี้นะครับโอเคเนาะก็ Bitcoin ประมาณด้วยกันก็วันนี้วิเคราะห์ส่งเหรียญพอนะครับส่วนตัวของ Dogecoin ตัวของคับคอยอะไรเงี้ยเดี๋ยว อ่าท่านใดที่อยากจะได้ดูเร็วหน่อยก็สามารถสมัครสมัครสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าอ่าอันนี้ก็รอก่อนเดี๋ยวผมทำให้นะ เพราะว่าวันนี้มีกินเวลาไปเยอะแล้วครับผมโอเคแค่นี้สวัสดีครับ